จริงๆแล้วเนี่ยนะครับจริงๆดั้งเดิมเราเป็นฟาร์มวัวมาก่อน ฟาร์มวัวเนื้อนะฮะวัวเนื้อแล้วก็ จากการที่เรามีประสบ ความปัญหาทางด้านวัวเนื้อก็คือ ในเรื่องของการตลาด ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่า มีสัตว์พันธุ์พื้นเมืองอะไรบ้างในเมืองไทยเนี่ย ที่มันสามารถที่จะ ทำคุณประโยชน์หรือว่ามีพลัง ที่ได้มากกว่าควายปลักไทยเนี่ยเป็นสัตว์ที่กำเนิดอยู่ในเมืองไทย แล้วมีดีที่สุดในคำว่า Swamp Buffalo เนี่ย ในโลกเนี้ยควายไทยเนี่ยดีที่สุดนะครับตรงไหนเอ่ยก็ตรงที่ว่า หนึ่งมีเกิดในเมืองไทยเนี่ยต้องอดทนต่อโรคแล้วล่ะ อดทนต่อโรคสองก็คือ กินหญ้ากินได้ทุกอย่าง ที่เกิดอยู่ในเมืองไทย สามก็คืออัตราแลกเนื้อที่ดี นะสี่ก็คือผลตอบแทนคือ แรงงานก็ได้นะครับแรงงานได้สวยงามดีแล้วก็เรามาทราบตอนหลังว่ามันมีนมที่ดีขึ้นมาอีก สวัสดีครับผมนายพรหมพิริยะสอนศิรินะครับเป็นเจ้าของสอนศิริฟาร์มควายไทย จุดประสงค์ในการเลี้ยงควายของเราคือควายปลักไทยเท่านั้นครับ แรกๆเราเลี้ยงควายอยู่ประมาณ40ตัวนะ40ตัวแล้วก็เราก็คิดว่า ถ้าเราจำหน่ายพันธุกรรมอย่างเดียว พันธุกรรมของควายเนี่ยมัน จะจำหน่ายตอนสมัยนั้นน่ะคือเราจะไปหาซื้อควายเนี่ยยังไม่มีใครอยากขายให้เราเราแค่คิดว่าอยากจะ ทำพันธุกรรมจำหน่ายให้กับเกษตรกร
ขยายก่อน
ขยายก่อนนะแต่การขยายเนี่ยกว่าที่เราจะเลี้ยง จำหน่ายพันธุกรรมได้เนี่ย เราต้องใช้ระยะเวลาถึง2 ถึง 3 ปี
ในระยะเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ระยะเริ่มต้นคือมันถึงจะจำหน่ายได้1 ปีอุ้มท้อง2 ปี หย่านมอีกปีหนึ่งก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ใช้ระยะเวลาถึง3 ปีในระยะเวลา3 ปีนี้เนี่ยเราจะกินอะไรนมควายไทย ต้องเน้นที่ควายไทยนะครับควายปลักไทยเดี๋ยวนี้จะเป็นคำว่าสยาม Swamp Buffalo เนาะ ควายปลักไทยเนี่ยหนึ่งมีรสมีกลิ่นหอม
ค่ะ
หอมเหมือนข้าวหอมมะลิ สองก็มีรสชาติที่หวาน ด้วยน้ำตาลที่แลคโตสที่อยู่ในน้ำนมเนี่ยพอดี
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นคาว นะมีความเข้มข้นของ โปรตีนแคลเซียมที่อยู่ในน้ำนมเนี่ยนะทำให้ อันนี้คือทางด้านภายนอกนะฮะมีความเข้มข้นมีความหนืดสูงนะ ก็หลังจากนั้น เราก็เอาไปวิเคราะห์แล้วว่า สิ่งที่แตกต่างจากนมวัวมากที่สุดก็คือคำว่า total solid total solid ก็คือของแข็งที่อยู่ในน้ำนม น้ำนมควายไทยเราเนี่ยเราจะมี total solid วัดออกมาแล้วนะฮะ วิเคราะห์ออกมาแล้วมี 20-25% นะครับทั้งที่นมวัวเขามีอยู่ที่ประมาณ 11-12%
ถึงว่าเวลาเราทานรู้สึกความ
มีความหนืด
รสสัมผัส
รสสัมผัสที่มันมีความมัน ไขมันจะสูงไขมันคือ 8% ขึ้นไปนะไขมันจากการวิเคราะห์แล้วไขมันดีเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ มีคอเลสเตอรอลต่ำมากนะต่ำมาก 0.8% เองแต่ถ้าไปเทียบกับนมวัวก็มีถึง 4-5% นี่มีแค่ 0.8% คอเลสเตอรอลต่ำเป็นไขมันดีซะส่วนใหญ่ ครับก็มันมีความเหมาะสมสำหรับ คนที่แพ้นมวัวทั้งหมดทั้งมวลเราทำพาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยนะใส่บรรจุขวดแก้วที่สะอาดเราเน้นดูว่าเราเน้น ดูงานก่อน ดูงานว่าอันไหนที่มันไม่เหมาะสมมันไม่ดีเราไปดูตัวอย่างแล้วว่าเอ้ยเขารีดนมอย่างนี้มัน จะส่งผลถึงอะไรบ้างแล้วเราก็ไปขอความร่วมมือกับมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะฮะว่าเราจะรีดนมควายเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้นมมีคุณภาพ นะเราก็ไปหาจุดบกพร่องทั้งหมดแล้วก็เอามาแก้ไขให้เราของเราแล้วจนทำให้เราไม่มีจุดบกพร่อง ว่าคำว่านมควายเนี่ยคนที่ยังไม่รู้จัก ก็ยี้แล้วอะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสอนศิริฟาร์มเราเนี่ยเรายินดีที่จะให้มาดูของเรา ว่าดูว่าเราก่อนที่เราจะรีดเราทำอย่างไรความสะอาดขนาดไหนขั้นมาตรฐานยังไงนะครับจนได้ มาตรฐาน ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับให้แบรนด์ KU เรามาว่าเป็นนมสัตว์ที่ให้นมที่เป็นมี พรีเมียมเกรด ปี 2561 ครับเราเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยก็มีคน
ค่ะ
เขามาขอเราเป็นผู้แทนจำหน่าย
อืม
ในกรุงเทพมหานครและในทั่วประเทศเลยนะ แล้วก็เรามาทำสัญญาว่าเราจะขอเป็นผู้แทนจำหน่ายของนมควายไทยของคุณนะ แล้วก็จุดเริ่มต้นตรงนั้นเป็นหลักมาแล้วก็การตลาดเขาก็มีการ เดินตลาดของตัวแทนจำหน่ายของเราแต่ว่า มาเมื่อปี 2500 60 4 6 6 5 6 5 6 6 มานี้ 6 5 6 6 ที่ผ่านมา เราก็จะเอาตรงนี้มาทำตลาดของเรา เพราะว่าการทำนมพาสเจอไรส์อย่างเดียวเนี่ยกับโยเกิร์ตเนี่ยมันอาจจะ เพียงเป็นเพียงจุดน้อยนิดจุดเดียวเองนะมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้ อย่างเช่น เราก็นำมาทำสบู่ นำมาทำเป็นโลชั่น นำมาทำเป็น hand cream แล้วก็นำมาทำเป็นส่วนอาหารนะครับประกอบในเรื่องของอาหาร แกง เขียวหวาน หรือว่าทำไอศครีม นะครับแต่อันเดิมเราก็ยังอยู่ แล้วก็เราก็มาจัดตั้งคาเฟ่มาเป็นสอนสิริคาเฟ่คาเฟ่ที่อยู่ในฟาร์มนี้ นมที่เราใช้ทั้งหมดเราจะใช้นมควายที่มีคุณภาพที่เรามีอยู่นะ
แทบทุก
เราเริ่มต้นการทำธุรกิจ จากฟาร์มก่อน เรา หนึ่ง เขาเรียกว่าต้องมีตอนนี้เราขายส่งเข้ากรุงเทพอย่างเดียว ส่งให้คนอย่างนมเนี่ยเราอาศัยจมูกเขาหายใจ นะครับ การที่เรา เราหายใจด้วยตัวเอง เกิดขึ้นมาด้วยตัวเอง ถ้าวันหนึ่งเขาหยุดธุรกิจตรงนั้นไป เราก็ต้องหายใจด้วยตัวเองได้ นะครับ ตอนนี้เราก็ทำชีสมาด้วย
อืมอืม
ชีสเรา อร่อยมากมอสซาเรลล่าชีสจากนมควายไทยเนี่ย มันเป็น ชีสที่มันมีคุณภาพสูงสุด นะครับ สูงสุดแล้วเราจะทำทั้งชีสสดทั้ง ชีส stick ชีสทอดชีสอะไรอร่อยอร่อยก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ เพิ่มมาใหม่ item คือ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา
เป็นตัวล่าสุด
ใช่ครับ
ต่อยอดจากนมมา
ใช่ครับ แล้วก็จะไป ได้เงินที่เยอะมากขึ้นด้วย
หมายถึงว่ามูลค่าของเขาก็จะสูง
ทำชีส ใช่ครับ ต้องมีผ่านกิจกรรมที่จะทำให้เป็นชีสนะเนาะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่า กับการที่เราแปรรูป
มันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาสักมากน้อยขนาดไหน
มากน้อยขนาดไหนเหรอฮะเรา น้ำนมดิบ 10 กิโล นะฮะเราทำชีสได้ 2.5 กิโล
แสดงว่ามูลค่าชีสก็ต้องไม่น้อย
มูลค่าชีสกิโลหนึ่งเราขายตอนนี้กรัมละ 3 บาท
กรัมละ3 บาท
ใช่ครับ 2.5 กิโลก็อยู่ประมาณ 7,000 บาท จากน้ำนม 10 กิโล
ถ้าเป็นขายน้ำนม
จะได้อยู่ 3,000
ก็ สองเท่า
2 เท่า ก็ลกควายหรือพลาเซนต้าเนาะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันมีความ ความมหัศจรรย์เหมือนกันที่เกิดขึ้นมานะ ตรงทุกวันนี้มัน มีการบริโภค รกเป็นยาอยู่เยอะในแพทย์แผนจีน แทบทั้งหมด
ค่ะ
นะครับเพราะมี ฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายมีสารอาหารที่ครบถ้วนที่อยู่ในนั้นอีกส่วนหนึ่งที่มากมายที่สุดก็คือจะมีคอลลาเจน ก็จะดูแลในส่วนของสเต็มเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
นะฮะเราไปเจอคุณหมอแพทย์แผนจีนที่โรงพยาบาลหัวเฉียวเขาให้เราผลิตและส่งให้เขาเลยเขาจะไปขายที่เมืองจีน มีเท่าไหร่รับหมดเราก็เลย
ปิ๊งไอเดีย
ปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะเราทำขึ้นมาแล้วเราเอา มาให้คนไทยกินก่อนดีไหมเหมาะสมสำหรับการไปปรับฮอร์โมนในร่างกายของ ผู้หญิงน้องๆผู้หญิงที่ปวดท้องอย่างรุนแรงเลยเนี่ยตัวนี้จะ ก่อนมีรอบเดือนต่างๆตัวนี้จะดูแลได้ดีที่สุด กินแค่ครั้งสอง ขวดหนึ่งก็หายก็เราไม่ได้ว่าเป็นการโฆษณาอะไรนะแต่ว่า เป็นฮอร์โมนธรรมชาติที่สามารถทดแทนฮอร์โมนสกัดฮอร์โมนในร่างกายที่เรามีการอาจจะขาดการสมดุลในร่างกายไป ควาย10ตัวเนี่ยนะใช้เวลาเลี้ยงวันหนึ่งถ้าเลี้ยงในระบบผมเนี่ยวันหนึ่ง2 ชั่วโมงแค่นั้น เสียเวลากับมันแค่2 ชั่วโมงจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเพราะตั้งระบบไว้หมดแล้วเป็นระบบการทำงานเป็นระบบ น้ำก็เป็นระบบอาหารก็เป็นระบบ หญ้าก็เป็นระบบ
อืม
ให้หญ้าให้ฟางเป็นระบบอยู่แล้ว วันหนึ่งทำงาน
ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
วันหนึ่งทำงานแค่2 ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วนะพูดถึงรายได้ก็แล้วกัน
อ่า
นะรายได้ก็เหมือนกับ เราเลี้ยงไว้เยอะแยะมากมายเลี้ยงไว้เพื่ออะไรบ้างอย่างพ่อพันธุ์นี่เราก็จำหน่ายเป็นน้ำเชื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ของแก้วฟ้ากับมณีแดงเราราคา คิดราคาส่งนะราคาส่งก็อยู่ที่โดสละ 1,000 บาท นะครับ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่ว่า ลูกค้าถ้าเอาจำนวนเยอะเราก็ลดลงให้ลดให้ปกติ
อืม
แล้วก็ ส่วนของ ลูก
อืม
ที่เกิดมาตัวเมียเราก็จะ ถ้าตัวไหนสวยงามเราก็ คัดเลี้ยงเป็นควายสวยงามนะถ้าตัวไหนไม่สวยถ้าตัวผู้ที่ไม่สวยแล้วก็เป็นควายเนื้อไปเหมือนกันอื่นๆนะครับ ที่เป็นรายได้ที่กันในการเลี้ยงควายของฟาร์มเราก็เป็นมูลควาย
เออมูล มองข้ามไม่ได้
มูลควายนี่เรามองข้ามไม่ได้ผมวันหนึ่ง ผมมีมูลที่ออกมาจากตัวควายวันหนึ่งประมาณ3 ตัน
จากทั้งหมดควายมีทั้ง
400 ตัวครับมีมูลออกมาประมาณ3 ตัน 3,000 โลในขณะเปียกนะฮะถ้าแห้งแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ800 โล นะ เรา ตอนนี้เราขายเราเก็บมินเยอะมากเราขายมูลปุ๋ยที่จะขายอยู่ทุกวันนี้ กิโลละ1 บาท ตันละ 1,000 แต่เราขายยกเป็นพ่วงไปเลย ถ้าเล็กๆอะไรไงก็มาต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าพ่วงหนึ่งก็ 30,000 บาท
สอนศิริฟาร์มนะวันเนี้ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3จะตัวไหนจะเป็นตัวนำ
ก็เป็นต้องเป็นตัวลูกควายตัว
ตัวลูก
เป็นตัวลูก
เพราะมูลค่าเขาสูง
เพราะมูลค่าเขาสูงแต่ว่า ตัว หลังลงมาก็เป็น นม นะ นมแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นมูล ต่อมาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ก็มีหลายอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องการจะแตกแขนงไปทางไหนบ้างแต่ผมคิดว่ายังมีช่องว่างอีกเยอะในส่วนของนม จากนานๆครั้งหนึ่ง ได้ขายได้เงิน 2-3 ปีได้เงินครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เราต้องมาได้เงินทุกวัน เงินที่ได้ก็ทุกวันก็คือทุกวันก็เกิดจากการขายนม
ค่ะ
ขายผลิตภัณฑ์ของนม ขายมูลขายปุ๋ยเนี่ยมีทุกวัน มีรายได้ทุกวัน มูลก็มีปุ๋ยคอกก็มีคนมาซื้อทุกวันตอนนี้จาก 200-300 ตัวเป็น400 กว่าตัวไปแล้วถามว่า400 กว่าตัวนี่มันก็เยอะนะ ไปพูดกับใครใครก็บอกว่าอู้อู้ แต่ผมก็ถือว่าปกติ
แต่มาเห็นมูลค่าการสร้างตลาดแล้วหนูว่ามันก็ balance กันดีมันก็สมน้ำสมเนื้อ
มันก็พอสมน้ำสมเนื้ออยู่ว่าเราสร้างกันมาเมื่อก่อนนู้นนะเราสร้าง โรงเรือนแต่ละโรงเรือนน่ะไม่ต่ำกว่า3 ล้าน3 ล้าน 5เนาะ แล้ว10โรงเรือนก็30 กว่าล้านแต่ว่า เงินที่ได้มาทั้งหมดเงินที่ลงทุนไปทั้งหมดทั้งซื้อควายตัวควายด้วยอะไรด้วย ก็ระยะเวลาผ่านมา9 ปี 10 ปีเนี่ยเราถือว่าได้ทุนคืนหมดแล้ว
เย่
<laughs> ได้ทุนคืนแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าตามระบบเนี่ยผมได้ทุนคืนแล้ว
อ่า
ผมได้ทุนคืนหมดแล้ว แล้วก็ค่านมเนี่ยมันน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าปีละ1 ล้าน 2 ล้านบาท
ค่ะ
นะทำมาตั้งแต่ปี61ก็ถึงวันนี้ก็ น่าจะ อันนี้คือคิดอย่างเดียว ขายตัวควายอีก
อ่า
ครับ ปีหนึ่งก็10 ล้าน10 ล้าน8 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้านก็ว่าไปมันก็อยู่ด้วยตัวมันค่าใช้จ่ายก็ปีหนึ่งก็ว่ากันไปตามนั้นหากค่าใช้จ่ายแล้วมันก็เป็นส่วนที่เราลงทุนไว้ก่อน
ค่ะ
เราจะให้ใครก็ได้ ฟรียังได้ เพราะเราไม่มีต้นทุนแล้ว ต่อไปถ้าเป็นสวยงามเนาะเอาง่ายๆถ้าสวยงามเราก็คัดเลือกจากในฟาร์มแต่ถ้าเป็นเนื้อ ถ้าเรายังขาดจุดไหนอยู่เราต้องนำเข้ามาแล้ว
โครงสร้างเรื่องเนื้อยังไม่ชัดก็อาจจะต้องเอาข้างนอกเข้ามา
ใช่ ต้องปรับ เข้ามานม
อ่า
ไม่ชัดเราก็ต้องคัดเลือกเข้ามาต้องไปปรับเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเป็นการผ่าตัดฟาร์มอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ต่อไปต้องผ่าตัดฟาร์มอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันให้ผลผลิตตัวนี้ให้ควายงามดีแล้วก็ ผลิตแต่ควายงามไปเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ให้นมดี คุณก็ต้องผลิต ให้พวกที่ให้นมดี
อืม
นมอย่าลืมรอบหนึ่งก็ 90,000 ถึง 150,000 บาท
ค่ะ
ต่อตัวต่อรอบ มันก็เป็นรายได้ที่ได้เลย ไม่ต้องรออนาคต ใช่ไหมครับไม่ต้องรออนาคตเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องรอว่าต้องขายได้ก่อนนะบางทีเราจะไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ นะครับแต่ตรงนี้เราต้องได้ก่อนละ มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ
แล้วคนที่สนใจอยากสร้างฟาร์มเป็นระยะเริ่มต้นนี่ควรมีทุนสักมากน้อยยังไงนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้ราคาควายกำลังลงมาดิ่งลงมา ทั้งสวยงามด้วยทั้งเนื้อทั้งนมอะไรด้วยทั้งดิ่งลงมา แต่เราควรจะถ้าจะเล่นแนวสายเดียวกับผมเลยนะ
ค่ะ
ตัวเมีย ตัวแม่พันธุ์ตอนนี้ไม่น่าจะเกินตัวละ 100,000 บาท ถึง 200,000 บาทแต่ต้องพันธุกรรมที่เราต้องการดีๆนะ มีนมเยอะกินเก่ง ถ้าตัวไหนให้นมน้ำนมดีกินเก่งก็จะให้ลูกดีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมมันก็จะส่งลูกไปทางที่ดีโอกาสให้พ่อที่ดีเข้ามา plus เข้ามาจับกันปุ๊บมันก็จะให้ลูกที่ดีส่งไปทางพ่อหรือว่า ให้ผลผลิตในตัวลูกก็ดี นมก็ดีกินก็เก่งเนี่ยราคาต่อไปนี้ มูลค่าของสัตว์ชนิดนั้นจะขึ้นอยู่ปัจจัย3อย่างนี้
อืม
พันธุกรรมที่ดี กินเก่ง ในน้ำนมดี3อย่างนี้จะได้ขายได้ 200,000 300,000 400,000 500,000 หรือถึง1 ล้านทุกวันนี้มีต่างประเทศมันติดต่อเยอะแยะมากเลยผมไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าไปบอกใครเขาก็ไม่เอาคือเอาเหมือนกันแต่ว่า คือมันต้องใช้ใจมากๆในการดูแลหรือบางคนเขาก็
หรือว่าเขา
ไม่ได้เปิดใจ
อืม
การเปิดใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดของคนที่ทำการเกษตร นะครับไม่ใช่ว่าเปิดใจคุณบอกว่าเลี้ยงในระบบเนี้ยพ่อแม่ฉันก็เลี้ยงมาอย่างนี้ ปู่ย่าตายาย เป็นร้อยปีเขาก็เลี้ยงมาอย่างนี้ผมก็จะเลี้ยงอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นประมาณนี้นะก็คือมันไม่มีการพัฒนาอะไรที่จะเกิดขึ้นมาต่อไปสิ่งที่ดีมันก็ไม่เกิด แล้วไม่มีอะไรใครคิดนวัตกรรมใหม่เพื่อการเกษตรขึ้นมาได้เลยเพื่ออาชีพของตัวเองเลยเกษตรกรยุคใหม่ ต้องใช้ข้อมูลเป็นหลัก ต้องใช้ข้อมูลเป็นหลักข้อมูลต่างๆที่เราผ่านมาแต่ละปีแต่ละรอบเนี่ยการรีดนมได้เท่าไหร่ตัวนี้ได้เท่าไหร่ปีนั้นได้เท่าไหร่ปีนี้ได้เท่าไหร่ รอบนี้เขาได้เท่าไหร่มีตัวใหม่ตัวไหนที่ได้ดีพันธุกรรมย้อนกลับไปหาที่เดิมเราจะไปสืบเสาะหาว่าพันธุ์มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปเอาพี่เอาน้องเข้ามาได้
อืม
ต่อไปเราเป็นการมันจะเข้าสู่โหมดของ อุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง
อืม
เหมือนอิตาลี
ค่ะ
ครับมันจะเป็นเข้าหมวดอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาหลังบ้านอย่างเงี้ยเลี้ยงหมูหลังบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลังบ้านไม่ใช่อย่างนั้นแล้วต่อไปมันจะเป็นปรับเปลี่ยนแล้ว ต่อไปประเทศไทยหรือว่าในโลกเนี่ย ใครมี อาหารอยู่ในมือจะเป็นต่อ ยิ่งภาวะ ความแห้งแล้งอะไรด้วย ฝนตก น้ำท่วมมากๆในโลกนี้ภาวะสงครามด้วยอะไรด้วย คุณเราไปมองเน้นเรื่องเงินมากเกินไปมันจะไม่ได้เงิน นะครับ มองเน้นเรื่องความ พอกินพออยู่มันจะเหลือเงิน คนรุ่นใหม่จริงๆต้องการจริงๆนะไม่ ได้ต้องการแบบเงินด่วน มันมีสองอย่างคือคนรุ่นใหม่จริงๆเนี่ยบางที อยากจะ ลงทุนไปแล้วแล้วลงทุนน้อย ขายได้เยอะๆขายอะไรก็ได้ที่เป็นเงินน่ะเป็นเงินที่อย่างเดียวเลยคิดแต่เรื่องเงินเงินเงิน ตรงนี้ก็ไม่เหมาะสม นะที่จะมาเลี้ยงควาย ต้องมองที่ว่าความยั่งยืนเราจะอยู่กับเขาไปเราจะโตไปเราจะ วันหนึ่งเราได้ ตัวควายที่สวยงามมานั่นคือโบนัสก้อนโตเราแต่เราพื้นๆเราต้องมีกินมีอยู่ปกติ
อืม
แล้วก็ โบนัสปีนี้เราได้2ตัวนะ2ตัวอาจจะได้ล้านหนึ่งนะเอ้ยเป็นโบนัสก้อนโตถูกไหมครับ ถ้าเราเลี้ยงได้อย่างนี้ ค่าใช้จ่ายเราก็น้อย แต่ถ้าเลี้ยงเพื่อ ทางลัดจริงๆทางลัดคือต้องประกวด แล้วเอาใหญ่ๆโตๆสวยๆแล้วก็ขายได้ราคาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า บางคนได้แชมป์ไม่รู้กี่แชมป์แต่ไม่ขายได้ขายไม่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง การเลี้ยงควายประกวดตัวหนึ่งเนี่ยควายสวยงามตัวหนึ่งเนี่ย จนอายุสัก4 ปีเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 3-4 แสน 3-4 แสนหรือบางตัวเป็นล้านอันนั้นก็คือเส้นทางลัดแต่เส้นทาง ยั่งยืนอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยนะ เราต้องมองถึงความเป็นจริง ความเป็นจริงที่เป็นอยู่เท่านั้น จริงๆที่เลี้ยงกันอยู่เนี่ย
อา
เลี้ยงที่เพื่อจุดประสงค์อะไร นะครับก็ตรงนี้มากกว่าความยั่งยืนถึงจะเกิดขึ้นได้
คู่แข่งไหมมันเกิดการแข่งขันราคาหรืออุปสรรคในเรื่องของการขายอะไรยังไงบ้างไหม
ครับ คำว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ ถ้าสวยงามเนี่ยนะ มันขึ้นอยู่ความพอใจ นะครับแต่ตลาดเนี่ยเป็นของใครของมัน
อืม
ส่วนของใครของมันคนนี้อาจจะชอบสายพันธุ์ผมเอากลับมาซื้อคนนี้อาจจะไม่ชอบเราจะบิ้วให้ชอบยังไงเขาก็ไม่เอา
ค่ะ
ครับมันเป็นความพอใจแต่ถ้าต่อไปมันเป็นตลาดที่เกี่ยวกับเนื้อและนมเป็นหลักเนี้ยส่วนนั้นที่สำคัญที่สุด ตอนนี้สำคัญต่อไปเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมจะทำตลาดเนื้อและนม
ทำให้มันตีคู่กันขึ้นมาเลยให้มันชัดภาพชัดขึ้นมา
ตลาด ใช่ให้มันชัดเจนให้มันมองเห็นเป็นรูปธรรมที่มันจริงๆ ตอนนี้ผมก็เป็น มันไม่ใช่เงานะตอนนี้ก็ทำอยู่แต่ว่า มันยังแค่ฟาร์มเดียว
ยังไม่มีคู่แข่ง
ใช่มันแค่ฟาร์มเดียว
โอกาสของเรายังมีอยู่
เรา อยากให้ลูกค้า หรือว่าคู่ค้าของเราเนี่ย หรือเกษตรกรคนอื่นๆเนี่ยทำเหมือนเราด้วย